สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับก็ เป็นการขออนุญาตนะครับท่านผู้ใหญ่ที่ มี วัตถุมงคลนี้นะครับ ผมมีโอกาสขออนุญาตท่าน ชื่นชมนะครับแล้วก็ขออนุญาตบันทึกภาพเอาไว้นะครับ ด้วยเวลาอันจำกัดนะครับก็เลย ใช้กล้องโทรศัพท์นี่แหละ บันทึกเอาไว้นะครับอันนี้ ท่านบอกว่าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ พระประธานนะครับว่าเช่นนั้นนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เชี่ยวชาญในเรื่องของ วัตถุมงคลแล้วก็รูปแบบพิมพ์รุ่นต่างๆนะ ก็ บอกไม่ถูกนะครับ แต่เอาเป็นว่าอันนี้คือเป็นพระสมเด็จนะครับ ตามที่ได้ยินได้ฟังมานะครับพระสมเด็จก็คือเป็นพระ มีราคาสูงนะครับ ในวงการการเช่าบูชานะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็น บุญตานะครับที่ ท่านผู้ใหญ่ได้ อนุเคราะห์นะครับ ได้ให้โอกาสใน การชมนะครับเพราะว่า ผมก็เพียงแต่ได้ยินได้ฟัง ชื่อเสียงของ พระสมเด็จมา แต่ว่าไม่ได้อยู่ในวงการก็เลยไม่ได้หยิบจับ จริงๆจังๆนะครับก็เพิ่งจะเป็นวันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพูดถึงว่า พระสมเด็จที่ รุ่นใหม่ๆที่เขาทำแจกในงาน มงคลในงานที่ระลึกอะไรต่างๆอันนั้น ได้รับแจกอันนั้นมีเยอะอยู่ครับ ที่แจกรุ่นใหม่ๆเป็นพระผงอะไรเงี้ยครับเยอะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็น ของที่ เรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะครับ ก็บอกว่าไม่ได้เป็นของใหม่นะครับเป็น พระที่ คนในวงการ ให้การยอมรับนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายให้ดูเท่าที่ อุปกรณ์จะเอื้ออำนวยนะครับเพราะว่ากล้องโทรศัพท์ ก็ ไม่สามารถจะ close up ได้ เหมือนกับกล้อง ที่ติดเลนส์มาโครอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ชื่นชมใน มุมต่างๆข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ ก็จะมี เป็น ฐานนะครับฐานขององค์พระประธานเป็นชั้นๆ ถึงแม้ว่าจะ ชื่อ พิมพ์เดียวกันนะครับ เขาก็บอกว่า ก็จะมีรุ่นเป็นบล็อก A บล็อก B บล็อก C อะไร อันนี้ก็คนในวงการก็ พูดเช่นนั้นนะครับว่าจะมีความต่าง มีจุดสังเกต อันนี้ผม ไม่ทราบเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ พิเคราะห์ดูเอาเองนะครับ กล้องโทรศัพท์ถ้าซูมมากๆภาพอาจจะแตกได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าจะเห็นเนื้อค่อนข้าง ชัดเจนอยู่นะครับผมว่าพอจะ เห็นรายละเอียด ได้ครบทุกแง่มุมนะครับ พลิกให้ดู หน้าหลัง ด้านข้างซ้ายขวาบนล่างนะครับเท่าที่จะสามารถทำได้ในเวลาอันจำกัด ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ